คลิปนี้พาเขามา จอบ ยิงนกนะครับซึ่ง ต้นข่อยมันมากินหมากข่อยกินดอกข่อย เป็นนก ทางนี้เขาเอิ้นนกแทดครับนกกระแทด แต่ว่าภาษากลางเลยคืออาจสิเอิ้นว่านกจุกพวก นก ที่เขาเอาไป เฮ็ดนกกรงหัวจุกอะคล้ายๆกัน ครับเช่นเคยนะครับหน้าไม้ M25 ครับ จุดต้นไม้นี่ครับต้นข่อยครับต้นข่อยใหญ่ นกมันสิเข้ามากินข่อยอยู่นี่ตลอดครับมันสิบินผ่านแล้วก็มาอยู่เรื่อยๆเรามาดักยิงกันเบิ่งว่า สิได้จักตัวบ่ ตอนนี้กำลังนั่งท่าอยู่ ท่าให้นกมันเข้ามาค่อนข้างสิยิงยากจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่า มันลมมื้อนี้ลมแรงเด้ วันนี้ลำกล้องเราบ่ได้เป็นเกลียว มันแหวกอากาศบ่ได้ ถ้าบ่ชัวร์จริงก็บ่ยิงนะต้องเอาชัวร์ๆระยะบ่สูงครับระยะประมาณ บ่เกิน10เมตรครับ5หรือ7เมตร มาแล้วครับมาแล้ว ครับเห็นบ่เห็นบ่ครับ มันมากินดอกข่อย พี่น้องเห็นบ่มันไกลโพดบ่